กล่องเก็บของอเนกประสงค์รุ่นสปริงฟิลด์จากบริษัท Lifetime ผลิตจากพลาสติกคุณภาพสูง HDPE และเคลือบด้วยสารป้องกันรังสี UV แข็งแรง ทนทาน ต่อทุกสภาพอากาศ ผลิตจากพลาสติก2ชั้น ดูแลรักษาง่าย อายุการใช้งานได้ยาวนาน ด้านบนฝากล่องเสริมด้วยโครงเหล็ก สามารถนั่งเล่นได้ รองรับน้ำหนักได้ประมาณ 100 กิโลกรัม ขนาดความกว้าง 1.50 เมตร ลึก 61 เซนติเมตร สูง 67 เซนติเมตร เปิดได้กว้าง สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้ตามที่คุณต้องการ มีโช้คอัพเพื่อการเปิดปิด พร้อมห่วงล็อกกุญแจ กล่องเก็บของอเนกประสงค์รุ่นสปริงฟิลด์จากบริษัท Lifetime ออกแบบมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า ซึ่งทางบริษัท Addon Square จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่ายผู้เดียวในประเทศไทย